น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแค่ยามแมลงฝันหวานจะมีชายใดอภัยแน่ต้องการจะมีชายใดอภัยแน่ต้องการมันปองน้องนางแน่ต้องการจะชาย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่ได้เด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆหรือคอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมี เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดเป็นง่ายๆหรือบ่อยากมาแล้ว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานเมื่อเมื่อนอนละเมื่อเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยเริ่มปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดเพลงง่ายๆหรืออายบ่อยากมาแล้ว
เดี๋ยวสนานกันต่อเลยครับผมนะ ไปกันต่อเลยครับผมทีนี้ยังสนานกันต่อนะครับผมนะ
ทดสอบนะครับผมนะ
เยอะ
ผู้ชายในฝันนะ ท่านใดที่ซื้อบัตรแแล้วขึ้นมาได้เลยนะคะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันไปพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนและส่งให้ด้วยสิ เสียงเพลงดังดังและ ข้างข้างห้อง ตกใจแล้วตื่นมาตีสี่แหม เสียดายจัง เสียดายจัง ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี พี่กอดอสอ ทำสนอมามี ฝันว่าคิดอยู่วังว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอันนั้น เขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียที แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง FC ที่ซื้อบัตรนะคะ อยากขึ้นมาเต้นกับพวกเราเชิญได้เลยนะคะ
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เฮียกอดอสอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บเอา เขาจับเขาจี ตกใจและตื่นมาเสียที แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ต่อกันเลยนะคะออนเลยอีก3บทเพลงขออนุญาตเดี๋ยวส่งต่อให้ทีมงานแสนรักชูดวงนะคะ
ไปต่อเลยครับผมเด้อ อยู่ต่อกันนะฮะ
เชิบเชิบ อยู่ข้างหลังมั้ง เชิบเชิบ
อ่ะช่วงนี้ร้องกันหน่อยครับผมนะฮะจัดให้กันต่อเลยครับผมวันนี้ว่ากันไปครับผมนะอีกสักหนึ่งช่วงนะครับกับความสนุกสนานนะฮะ
ใครเลิกเมียบอกมานะ วันนี้เรารอเสียบอยู่นะ
เดี๋ยวจะบอกให้กำลังจะเลิก
หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีเมียแล้วหล่อจังก็ยังอยากแซวว่าถ้ามีเมียแล้วพอเหอะพอเหอะ ต้องคนอะไรนะดูได้ควงได้คู่ไม่เขินไม่เขิน ตอนแล้วไม่ไม่คุมแล้วไม่ซุ่มอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอเอามาแต่แสนทุ่มใครผิวพรรณเอาใจใจจริงนะเธอเสียดายทำไมไม่เจอหน้าตาของเธอก่อนว่าฉันดีตา ลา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  หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีเมียแล้วถูกใจยังไงต้องแซวแล้วไม่มีเมียแล้วเอาอย่าเอาอย่าแค่เธอขอโทษสักคำแล้วไม่ยี่ไม่ยำคุณภรรยา ถ้าเมียไม่ใช่มาแฟนแล้วมีสิทธิ์จะฝันเหมือนธรรมดาของดีถึงเป็นของดีแม้มีหนึ่งดวงก็มีราคาของใครไม่ต้องราคาฉันเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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 
เชิญไว้เชิญเชิญ
เดี๋ยวจะกลับไปบอกเลิกเมียวันนี้เลยพี่
ใจเย็นนะ
ทำไมล่ะ ทำไม เห็นนักร้องสวยไม่ได้เลยเรา
สวย
ใจเย็นที่รัก หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีเมียแล้วถูกใจยังไงต้องแซวและที่เมี แล้วก็หึก็หึ ก็คนอะไรนะดูได้คู่ได้คู่ไม่เขินไม่คา ตอนไม่มีเมียคุมแล้วไม่สุขอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอเอามาแฟนแสนคงกระไรอยากรู้ข้างในถูกใจจริงนะเธอเสียดายแล้วทำไมไม่เจอหน้าจะเธอก็เลยฉันตีตาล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 า
เดี๋ยวช่วงนี้จะให้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับผมนะ ส่งต่อยังอยู่ในช่วงของจังหวะรำวงครับผมอ้าวร้องวงต่อแล้ว เชิญ กับบทเพลงอิจฉาตายายอิจฉาอิจฉา แหมเอวดีซะด้วย
รักชาวดินมาจนรักคงบางบนถ้าเธอไม่เห็นใจมองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นเธอคู่ฟ้า รักเธอคงเกิดคำคืนแล้วฉันนอนละเมอคำคืนแล้วฉันนอนละเมอเพ้อรำพึงคะนึงถึงเธอเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึง ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวรอนเธอไปกับใครบังอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ลงหัวเขาอาโทเราแค่เพียงชาวดินอาโทเราแค่เพียงชาวดินเช้าจะสิ้นพระสิ้นเดือนดาวเช้าจะสิ้นพระสิ้นเดือนดาว ฉันคนที่สาวดาวฟ้าหล่น เธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาจากเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบังอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ลงหัวเขาอาโทเราแค่เพียงชาวดินอาโทเราแค่เพียงชาวดินเช้าจะสิ้นพระสิ้นเดือนดาวเช้าจะสิ้นพระสิ้นเดือนดาว ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องรังร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล เราหัวเขาอโทเราคดีชาวดินอโทเราและคดีชาวดินเช้าจะสิ้นจะสิ้นเดือนห้าเช้าจะสิ้นจะสิ้นเดือนห้า สบายเดี๋ยวรับชมกันต่อนะคะกับ แสนรักชูดวงนะคะ
ครับผม
สุดมันสุดม่วนนะคะ
ครับผม
อ้าวทำไมออนอรดีขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ค่ะ เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการร้องเพลงนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางทีมงานด้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้หนูลงยังไงหนูโดดลงข้างหลัง
เอาบันไดอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวให้น้องส่ง
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็เดี๋ยวก่อนจากลากันไปเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณแฟนๆสักครู่นะคะขอบคุณแฟนๆชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะวันนี้ดีใจที่ได้มาวัดโรงเข้นะคะน้องออนอรดีแล้วก็น้องวีจิรพรนะคะวันนี้เป็น
นะ
เวทีที่สนุกอบอุ่นแล้วก็น้องออนไม่เคยร้องบนเวทีรำวงมาก่อนเลยวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะคะยังไงถ้าวันไหนขาดนักร้องเรียกกันได้นะคะ
ครับผม
สระบุรีเพชรบุรี20 นาทีก็ถึงนะคะ
โอ้โห
ผมมีเบอร์โทรศัพท์ของน้องโทรไปนะฮะ
ได้
โอ้ย
มีเบอร์ส่วนตัวน้องๆน่ารักทุกคนค่ะขอชื่นชมเลยสนุกแน่นอนนะคะถ้ามี
ครับผม
ครับผม
แสนรักชูดวงไปนะคะวันนี้ขอขอบคุณนะคะกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ท่านคณะกรรมการพี่ๆที่ประสานงานทุกๆท่านนะคะที่เป็นธุระแล้วก็ให้เกียรติน้องออนอรดีและน้องวีจิรพรได้มาในค่ำคืนวันนี้นะคะน้องก็ขอฝากชื่อนะคะออนอรดีและวีจิรพรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงชาวเพชรบุรีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้น้องออนก็คงต้องจากลาไปพักผ่อนกันก่อนนะคะขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับผมนะขอบคุณกับเสียงตบมือด้วยนะครับ
ครับผมนะก็ผ่านไปนะในช่วงของ
นะ
ศิลปินนะน้องออนอรีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ ทีมงานบ้านหนองตาพดนะผาเทียมนะช่วยสนับสนุนมา 2,800 บาทนะครับแผงสับปะรดนะซับ หินสีนะ 5,000 บาทนะครับแผงสับปะรดซับพูนผลนะ อะไรเนี่ยคุณนันใช่ไหมนะครับผม 2,000 บาทถ้าอ่านผิดเขาว่าร้านยาวัฒนายางชุมนะ 2,000 บาทร้านยาดอนยาง การเกษตรนะ 2,000 บาทร้านหนึ่งการเกษตร500 บาทคุณสมโพธวงขยาย นะครับ 1,000 บาทผู้ใหญ่เก๋เวทีเมืองเพชร500 บาทคุณ สมานนะ500 บาทแล้วก็รำวงวัดเยี่ยมสนับสนุนนะรำวงคณะเพลินพิษมาแล้วก็สนับสนุนเงินมาอีก500 บาทคุณมานัทรถตู้เพชรบุรี 1,000 บาทร้านค้าเจดาว นะครับสมพงษ์500 บาทนะครับแล้วก็พี่น้อยพี่พาน้ำดื่ม15 ลังนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เขาก็ร่วมสนับสนุนมานะครับผมอ่ะ
ครับผมนะฮะ
ร่วมสนุกกันครับผม
เดี๋ยวจัดให้เลยถัดไปช่วงนี้ครับผมนะมาสนานกันนะครับผมนะ
ครับผม ครับผม
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับผมพร้อมแล้ว
อ่ะ ในจังหวะกองยาวครับ
เอ้า ว่ากันต่อช่วงนี้ครับผมนะความสนุกสนานกับพวกเราทีมงานแสนรักชุดเพชรบุรีครับ จัดให้ทางด้านของพ่อแม่พี่น้องพี่รักนักรำทุกท่านช่วงนี้เรียนเชิญบนเวทีครับผม เอ้าน้องซี ไม่อยู่ เดี๋ยวทุนแสนรักจะโอ้ก็ตามมา แม่จ๋าช่วยรับด้วยเด้อ โอ้โหขอบคุณอยากให้ดังกว่านี้นะ โอ้ยดังมาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับผมอีกสักหนึ่งลาช่วงนี้เอาให้ดังสนั่นลั่นวัดลงเทพไปเลยครับผมนะ ขอบพระคุณด้วยครับผมนะเอ้า เดี๋ยวเชิญ กองยาวครับผม
ละวะ ละวะ มาแต่กองเขา เราแล้วก็ไม่มา กลองยาวเราไทยเสียงดังในเรื่องเราต้องดังที่ฟังยิ่งฟังเหมือนใจไปฟังรวงหา ชิงชับรับวองก็ใจพี่ร้องเชิญชวนอยากจะพบแม่นางนวล อยากจะพบแม่นางนวลแล้วมาสู่โซเซเฮฮา พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเราเถิดเทิงกลองยาวสนุกเกลียวกราวนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้เว ลาทอดกฐิน ในเวลาทอดกฐินเริ่มได้ยินอีกครั้ง
เรียนเชิญกันได้ทุกท่านครับผมกราบสวัสดีทางด้านของมิตรรักนักรำ FC ทุกท่านเลยครับผมนะ
วันเพ็ญเดือน12แต่กองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งานบ้านไหนแม้ความคงไปทุกคราวจะครึกครื้นเกลียว จะครึกครื้นเกลียวกราวก็เมื่อแฟนรักเขาแห่มา ที่คอยหน้านวลรำขบวนลุงทุ่งกองยาวปาแป้งหน้าขาวรำสาวโซฟากระตัวสิงโตเขาก็โชว์ผ่านไป ป่าชนี้เจ้าสาวไว้ ป่าชนี้เจ้าสาวไว้เหตุไฉนยังไม่เห็นมา